โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยครับ ก็ผมนาย Remedy Steiner และนี่ก็คือช่วงเรื่อยเปื่อยนะครับ เป็นช่วงที่ผมจะมา แกะกล่องนะครับ Unboxing นะครับ ก็ผมไม่รู้กันว่าคลิปนี้จะมีจดหมายอะไรนะครับ แต่ว่าจริงๆผมไม่ได้จะมา ถ่ายอุ๊ยเล็บยาว โอเคผมไม่ได้จะมาถ่ายเอลียานะผมแค่จะมาให้คนดูนะผมได้ fic ใหม่นะ เป็น fic เอลียานะ เป็นชุด ผมคิดว่าน่าเป็น บราบิกินี่อะไรอย่างงี้นะครับ ก็ไม่รู้กันนะครับ ผมก็จริงๆผมไม่ได้สั่งนะไม่รู้ว่าเขาส่งมาให้ทำไม นะเอาจริงอันนี้ผมก็ไม่รู้จริงนะ <laughs> ผมก็มาให้ดูเพราะผมก็ไม่กล้าแกะมันนะก็รอ ทางเจ้าของเขา ให้ส่งคืนหรือไม่ก็ให้ผมจ่ายเงินนะครับ ไม่รู้กัน ก็แต่คือ มาส่งจะส่งมาจาก ร้านเทรดเดอร์นะครับ ทุกคนก็ลองไปอุดหนุนร้านเขาได้นะครับ แล้วก็วันนี้จริงๆผมจะมา unboxing แผ่นโฟมแผ่นนี้นะเกียร์ผมรอเล่นนานพอละเกียร์ก็วันนี้ผมจะมา unboxing ตัว Splatoon นะครับ Amiibo ทั้งหมดนะครับ เป็นเซตที่เกี่ยวข้องกับSplatoon ทั้งหมดนะครับ ซึ่งผมก็กักไว้นานมากแล้วนะครับ รอล็อตสุดท้ายมานะครับ หมายถึงไอ้เซต callie กับ marie มา แล้วผมก็ค่อยทำวิดีโอนะครับ แล้วก็ในนี้นะผมก็เป็น ค่อนข้างจะเป็นแฟนตัวยงของ Splatoon อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับสำหรับเกม IP ใหม่ของ Nintendo นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นรองแค่แบบ ซีรีส์ Zelda อะไรอย่างงี้นะครับ ที่ผมแบบ เป็นติ่งมากกว่านะครับ ติ่งหนักเลยอันนั้นนะ ก็คือผมจะบอกว่า Amiibo เนี่ยเป็นตัวที่ผมไม่เคยแกะมาก่อนนะสักตัวเลยนะ แล้วก็ผม ในเงาผมแม่งยุ่งมากนะ <laughs> ก็มีแค่ตัวเดียวที่ผมเคยแกะ Amiibo นะครับ ก็คือตัวลิงก์นะครับ แกะออกมา ลองให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ก็ Amiibo ก็เป็นตัวอย่างนี้นะครับ ก็เอาไว้ใช้กับตัวแพลตฟอร์ม Wii U หรือ 3DS อะไรอย่างนี้นะ เอาไว้เล่นเพื่อปลดล็อกคอนเทนต์อะไรบางอย่างในตัวเกมของ Nintendo อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ Amiibo ก็มีฟังก์ชันประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าผมใช้ Amiibo ของ Splatoon เนี่ย มันก็จะช่วยปลดล็อกคอนเทนต์ พิเศษในเกม Splatoon นะครับ ที่ผมก็ไม่เคยโชว์ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะ มันจะมีผมจะเริ่มแกะจาก 3 ตัวนี้ก่อนครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยครับ ก็ อันนี้ก็เป็นตัวกล่องเต็มๆนะครับของSplatoon เซตอิงลิงนะครับ 3 ตัวนะครับ รวมปลาหมึกไปด้วยตัวหนึ่งนะ ก็อันนี้เป็นด้านหลังของกล่องนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็ใช้กับตัวเกมใน Wii U กับ 3DS นะครับ ในเกม แล้วก็จะมีแบบมีคอนเทนต์อะไรที่แบบปลดล็อกได้จากตัวในเกมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่นให้ทุกคนได้ดู นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ต้องแกะออกมาก่อนนะครับ ซึ่งผมก็ ไม่ค่อยอยากแกะเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดผมไม่แกะมันก็เล่นไม่ได้นะ ก็จะ แกะนะครับ อาจจะทรมานตานิดนึงนะเพราะ แกะ Amiibo นี่เป็นอะไรที่แบบ โอเคผมจะแกะมาละ อ๋อเสียงแบบ เสียงแกะมันสุดยอดมากนะ แกะมันไม่ได้สุดยอดอย่างนั้นนะครับแบบ โอเคเราจะเป็นอย่างนี้ครับ ตัว Amiibo โอเค วางไว้นะครับให้มัน เป็นอย่างนี้นะตัวข้างใน นะแบบ ไม่ต้องมีเงาสะท้อนผมมากนะครับ เดี๋ยวผมเก็บกล่องไปก่อน ไม่โชว์ไม่โชว์อายนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น ตัว Amiibo ทั้ง 3 ตัวนะ เป็น Squid Girl นะ เป็น ปลาหมึกผู้หญิง แล้วก็มี Squid Boy เป็นปลาหมึกผู้ชาย แล้วก็มี ตัว Squid นะเป็นปลาหมึก เขาเรียกอะไรอย่างเงี้ยปลาหมึกกล้วยอะไรสักอย่างนะครับ ผมไม่แน่ใจมันนะไม่อยากจะพูดให้แบบทุกคนเข้าใจผิดนะ โอเค อันนี้ก็เป็นทั้ง 3 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ใช้งานกัน นะแบบเต็มๆนะ คือเดี๋ยวผมจะแกะอันนี้ออกมาด้วย แกะอันนี้ออกมา โอเค ก็จะมี ซูม โอเคครับ ตัวเป็นอย่างนี้ครับ มุมนี้กำลังโอเคครับไม่ได้อะไรมากนะ อย่างนี้แหละมี ใช้เป็นไอเนี้ยเป็น splatter shot นะครับ มีกางเกง มีแบบมีรองเท้า มี เป็นผ้าเสื้อผ้า basic อะไรอย่างนี้นะฮะ สมบูรณ์แบบนะครับ สวยงามมากจริงๆ ชอบนะ เป็นแบบ แล้วก็มีผมเป็นตัวหนวดนะ ประมาณนั้น นะสวยงาม นะเสื้อผ้าก็โอเค นะ <laughs> ผมคิดว่าน่าเป็นเสื้อหนึ่งดาวนะคิดว่า เกี่ยวก็ตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็มีความสวยงาม นะฮะผมก็หมุนๆนะครับ ก็ไม่มีจานหมุนนะครับก็ต้องหมุนแบบ หมุนอัตโนมือนะฮะโอเค อันนี้ก็เป็นตัว ผู้ชายนะครับ นี่เก็บไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวที่สองนะครับ เป็น ปลาหมึกสีเขียวนะครับ เป็นหมึกสีเขียวนะจริงๆมันมีหมึกอีกตัวหนึ่งเป็นสีส้มมั้งผมจะไม่ผิดนะสวยงามกัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะรู้สึกจะเป็นสีส้มอันนี้เป็นตัวสีเขียว เป็นรุ่นแรก เป็นรุ่นล็อตแรกนะครับ ก็ มีความสวยนะ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามัน มีแบบมีความไม่ปราณีตอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะฮะก็ เป็นเกรด Amiibo ปกติครับไม่ได้ สวยเหมือน figure อะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ได้แบบ อะไรขนาดนะ แต่ว่าก็ถือว่าทำออกมาโอเค คิดว่าโมเดล Amiibo ล็อตนี้สวยที่สุดแล้วนะครับในบรรดา Amiibo ที่ผมเห็นนะ ที่ผ่านๆมา ถ้าไม่นับตัวของ Mario 8 บิตนะครับ อันนี้ก็สวยงามนะแต่ว่ายังมีข้อติอยู่นะ ยังมีตัวให้ติได้อยู่ ที่ก็แล้วก็เป็น ตัวละครที่ผมใช้ด้วย แต่ว่าตา ผมใช้จะเป็นตาสีน้ำเงิน เนี่ยก็จะเป็น Squid Girl นะครับอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ผมก็จะเป็น ตัว หนวดนะครับ ก็ที่เราเห็นกินกันในทาโกยากินะ <laughs> โอ้ไม่น่าพูดเลยโอเคอันนี้ก็จะใช้ Spider Shot กันนะครับเป็น Spider Shot ตัวพื้น base ก็จะเป็นหมึกนะครับอย่างที่เห็นนะครับ เหมือน 2 ตัวที่ผ่านมานะครับ มีความสวยงาม นะครับ มีหมึกนะครับ มี ink tank อยู่ข้างหลังอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็เป็นเสื้อ standard นะครับรองเท้ากิ๊บเก๋นะครับคล้ายๆของ Adidas นะ ผมรู้สึกว่าผมน่าจะซื้ออยู่นะไอ้รองเท้าตัวนี้นะครับไม่แน่ใจได้ซื้อไว้ไหมนะครับ แล้วก็เป็น เสื้อก็เป็นเสื้อดาวเดียวเหมือนเดิมนะคิดว่า เสื้อดาวดาวสองดาวเนี่ยไม่น่าเกินไม่น่าถึง3นะโอเค ก็ตัว Squid Girl ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอย่างที่เห็น นะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ครบกันแล้วนะครับกับ 3 ตัวละคร โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับ3ตัว ต่อไปผมจะแกะอย่างที่เห็นนะ ผมจะแกะSquid Sister ออกมานะครับ เป็น callie กับ marie นะครับแป๊บนึง ผมต้องดึง3ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับคลิปนี้ callie กับ marie นะครับ อันนี้เป็นกล่องญี่ปุ่นนะครับอย่างที่เห็น เป็นของ Japanese นะฮะ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมี new content นะครับ ออกมาให้ทุกคนได้ดู นะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนี่ของ callie กับ marie นี่น่าจะเป็นแบบเป็นคอนเสิร์ตนะของ 2 ตัว นะครับโอเคเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะแกะ 2 ตัวนี้ออกมานะครับ เชิญรับชม Amiibo พวกนี้ไปก่อน นะครับ กล่องมันไม่สวยเลยนะครับหลังจากที่ผมแกะ นะ fail โอเคมีกล่องอีกตัวโอเคกล่องอีกตัวผมอยู่นู่นโอเคครับ อันนี้โอเคครับเสร็จแล้ว นะครับอันนี้ก็จะเป็น มาเป็นนี้เลย มาแทนนี้นะครับ โอเคเก็บ3ตัวนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวได้ใช้ต่อแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Amiibo ของ callie กับ marie นะครับผมคิดว่าปาก <laughs> marie มันแปลกๆนะครับ แต่ว่าของตัว callie ผมคิดว่าโมเดล callie ทำมาดีมากนะครับ ของ callie นะ ของ marie มัน ไม่รู้ไงผมแบบ ผมไม่แน่ใจว่าผมคิดว่า callie marie มันโมเดลมันแปลกๆนะ โดยเฉพาะตรงปากนะแต่ก็นะผมก็บ่นมากไม่ได้นะมัน โอเค อันนี้ก็เป็นของล็อตแรกนะครับ ก็ หมดเร็วมากนะครับ อย่างที่คุณพาสโตบอกนะหมดเร็ว โอเคแป๊บนึง ตัวนี้ก็จะเป็น marie นะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะผมก็ ไม่ค่อยเข้าใจปากเทอมกันนะครับ แต่ว่าข้างในก็มี bloomer อยู่ นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่เห็นกางเกงในแน่นอนนะ อันนี้จะเป็น ตัว marie นะครับผมเพิ่งสังเกตเห็น ตัวโมเดลตัวหนวดนะค่อนข้างที่จะสวยนะครับเป็นสีฟ้านะครับออกเป็นสีฟ้ามากกว่าสีเขียวนะ เพิ่งเห็นนะ ก็ค่อนข้างจะแปลกใหม่กันสำหรับผมนะครับแล้วก็จะมีไฟใต้ตาอยู่ด้านซ้ายนะครับ โอเคใช้ได้พอมองใกล้ๆแล้วผมคิดว่ามันโอเคเลยนะครับจากตรงนี้นะครับโอเค เดี๋ยวตัวต่อไปจะเป็น callie นะครับเป็นทีมที่ผมเล่นนะครับซึ่งก็แพ้นะครับเศร้ามาก แต่ไม่เป็นไร แพ้ไม่เป็นไร โอเคอันนี้จะเป็นตัว marie ตัว callie นะครับเริ่มงงกับชีวิตตัวเองครับอันนี้ก็จะเป็นตัว callie ครับอย่างที่เห็นนะก็ จะเป็นอย่างนี้นะ โมเดลค่อนข้างจะสวยมากผมชอบ โมเดล callie มา ค่อนข้างจะสวยนะครับดูอย่างที่เห็นนะเป็นหนวด นะก็ยังมีข้อติอยู่เหมือนกันนะครับตรงด้านล่าง หนวดอย่างที่เห็นนะมีรอยนะครับทำออกมายังไม่ค่อยยังไม่เป๊ะครับแต่ผมคิดว่าโมเดลส่วนที่เหลือเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามมากอย่างที่เห็น นะ ดูสิครับ โหเนี่ย สวยเนี่ย โอเคก็อันนี้จะเป็นตัวโมเดล callie นะครับ ก็ผมเธอก็เป็นสีชมพูนะเป็นแบบสีดำนะครับแต่ว่าย้อมมีย้อมชมพูอยู่นะ โอเคครับสวย นะโอเคครับพอลองเอามา รวมกันแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค โมเดลนะครับ เขียวมานะผมมองไม่เห็นเลยคราวนี้นะครับมองไม่เห็นตา <laughs> มองไม่เห็นตา callie โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสวยงาม ทำมาใช้ได้นะครับโมเดลส่วนนี้ โอเคครับต่อไปก็จะเป็น stage นะครับ ต่อไปจะเป็น stage diorama นะครับของ Amiibo นะครับอย่างที่เห็น นะครับก็จะเป็น stage diorama นะครับใหญ่มากเนี่ยแป๊บนึง ประมาณนี้นะครับเกือบมันค่อนข้างใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวผมตั้งนะประมาณนี้ แล้วก็ stage ข้างในก็จะเป็น เดี๋ยวผมแกะให้ดูเดี๋ยวโอเคจะมีสติกเกอร์อยู่ด้านหลังด้วยนะครับก็เอามาแปะได้นะดูแล้ว มีแบบ มี U มีอะไรเหมือนในเกมเป๊ะๆเลยนะมี finish อย่างที่เห็นนะมีลาย finish ครับเดี๋ยวผมคงจะไม่ตั้งให้ทุกคนดูแต่ว่าเดี๋ยวพอผมตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกรอบแป๊บนึงนะ โอเคครับก็สำเร็จเป็นเรียบร้อยครับกับตัว stage เป็น diorama นะครับของด่านเคียบโดมนะครับซึ่งก็ผมก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง นะครับกว่าจะปะติดปะต่อกันได้นะครับแล้วก็ทำมาเป็นด่านนี้เห็นนะครับแล้วก็ถ้าเห็นตรงด้านล่างตรงนี้ครับตรงที่ผมชี้ตรงนี้ครับก็อย่างที่เห็นมัน แตกนะครับก็ไม่ใช่ความผิดใครเป็นความผิดผมเองผมก็แบบ ตอนที่ผมเสียบไอตัว สะพานผมก็ใช้แรงเยอะไปนิดนึงนะครับแล้วมันก็แตกนะอย่างที่เห็นนะครับผมก็เศร้ามากแล้วก็ผมใช้ ผมใช้ไอ้ เทปอะใช้เทปสีนะพันแปะตรงส่วนขาไว้ จะได้ไม่ให้มันแบบ ลอยขึ้นมามากนะครับ ผมก็พยายามทำแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้ไอ้พวกที่อย่างที่เห็นนะครับ ก็พวกนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ แต่ว่าก็พอที่จะ ยึดไว้ได้อยู่นะครับ ก็ทำออกมาได้สวยงามมากนะครับ ผมก็แปะแปะแปะมั่วๆนะครับ ไม่ได้ อะไรมากนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะก็ด่านมันก็จะมีรายละเอียดของมันเองนะ ผมก็แปะสติกเกอร์ตามที่เห็นว่าน่าจะสวยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าอย่างนี้มันสวยไปนะ แต่ผมก็พยายามทำแล้วนะครับ ก็ fail เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมทำแตกตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ เศร้ามากนะครับ ผมแบบ นะ stun แบบ10วิเลยนะครับ <laughs> คือแบบ fail มากนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแท่นเกิดประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะ ผมก็พยายามทำให้มันเหมือนตอนที่เรากำลังเล่นนะครับ ตัวด่าน นะ ก็โอเควันนี้ก็จะเป็นตัว diorama นะครับที่ผมเปิดให้ทุกคนดูตั้งแต่แรกครับ ที่ผมแบบไม่รู้วิธี set up ตอนแรกนะครับ ผมก็ต้องมานั่งทำตรงนี้ครับ แล้วก็ คุณพาโต้ก็ยังให้ของชิ้นหนึ่งกับผมด้วยตอนที่จะส่งเข้ามาเป็นพวงกุญแจนะรู้สึกนะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นพวงกุญแจของ Splatoon นะครับผมซูมได้ นะครับ เป็นพวงกุญแจ อย่างที่เห็นนะครับก็จะเป็น พวงกุญแจเขาเรียกไงเป็น พวงกุญแจ2มิตินะครับคล้ายๆใช้แก้วอะไรอย่างนี้แล้วก็ มีโมเดล3มิติอยู่ข้างในนะครับ ก็สวยงามนะครับทำมาสวย โอเค แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดแล้วของตัว Splatoon นะครับ เราก็มี แพ็ค3เซตนะครับ มี callie กับ marie นะครับ แล้วก็มี diorama นะครับ แล้วก็สุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุดก็เป็น พวงกุญแจ ตัวมือถือให้มันสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็จะมีสั่นๆหน่อยต้องขออภัย อันนี้ก็พยายามทำแล้วนะครับสุดความสามารถ อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมี 3 เซต diorama callie กับ marie นะครับ แล้วก็ พวงกุญแจนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ เป็นเรียบร้อยครับ กับคลิป เปิดกล่อง Splatoon นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ใช้ Amiibo ให้ทุกท่านได้ดูในเกมนะครับ ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะครับ เป็นคลิป extra แล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้อง คลิปนี้ผมต้องขอตัว ลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะครับ ก็ผมนาย remedy steiner แล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม